สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ อันนี้คือหน่อกระชายแดงค่ะป้าบัวจะมาปลูกกระชายแดงไว้ ปลูกไว้กินแล้วก็ขยายพันธุ์นี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ หัวมันก็คือป้าก็แบ่งให้เพื่อนๆไปปลูกบ้างเนาะคนละเล็กละน้อยค่ะ มันก็มีกระชายเหลืองกับกระชายแดงปนกัน อันนี้คงจะเป็นกระชายเหลืองค่ะ นี่ มันมันมันหน่อออกมาเหลืองๆแบบนี้ อันนี้ อันนี้คงจะเป็นกระชายแดงค่ะ นี่ค่ะ หน่อออกมาแดงๆค่ะ ป้าบัวก็จะมาปลูกไว้ค่ะ ป้าบัวก็ไม่ค่อยกินเนาะไม่ค่อยกินกระชายสักเท่าไหร่เนี่ยค่ะ นี่ มาค่ะ มาปลูกกันเลย นี่ ป้าก็ปลูกไม่ยาก ปลูกไว้นี่ค่ะ ข้างพริกนี่ ปลูกไว้นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปลูกไว้ด้วยกันค่ะ กับพริกนี่แหละ นี่ค่ะ ทั้งกระชายเหลืองกระชายแดง เขาไม่ได้กลายพันธุ์หรอกนะคะ เราปลูกไว้ด้วยกัน อืม กระชายเหลืองกระชายแดง ปลูกไว้ข้างบ้านค่ะ <laughs> จะกินก็ง่ายๆเนาะ มาขุดเอา เนี่ยค่ะ สีแดงๆ เนี่ยค่ะ หน่อสีแดงๆเนี่ย กระชายแดง ปลูกไว้ค่ะ หัวข้าวปุ้มแล้วก็มีกลิ่นฉุน ฉุนมากค่ะ อืม ปลูกไว้นี่แหละ ป้าก็ กู้เนาะ เอ พอเขายุบเข้าอะไรแล้วป้าก็กู้แล้วก็แบ่งให้เพื่อนๆบ้าง คนละเล็กคนละน้อย ไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์ค่ะ กระชายเหลืองกระชายแดง ค่ะ ปลูกไว้ อันนี้เป็นมะเขือ มะเขือเพี้ยก็มาแล้ว เพี้ยก็มา เพี้ยเพี้ยเพี้ยก็มาแล้วค่ะ บินวึ้งวึ้งวึ้ง เนี่ยค่ะ พื้นที่น้อยๆเนาะเล็กน้อยหลังบ้าน เนี่ยค่ะ ปลูกไป พริก กระชายกับมะเขือก็อยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะ ถอนหญ้า อืมอันนี้กอใหญ่เลย แดงๆกำลัง กำลังแตก กำลังแตกหน่อ นี่มะเขือ ดินตรงนี้ดีค่ะดินดำดำ ดินดำ ดินดีหัวก็ไหลก็ ดีค่ะ โอ้ยเมื่อวานนี้ป้าก็ปลูก ปลูกเอ่อแตงโมไว้ตรงนี้แต่ไม่เป็นไร อยู่ร่วมกัน แตงโมเขาอายุไม่นานเนาะ มาด้านนี้นะคะ ปลูกไว้ค่ะ นี่แหละค่ะคนโบราณฝนลงมาก็ปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกไว้กิน ขยันปลูกก็พอได้อยู่ได้กินค่ะ แดดร้อนละ เมื่อเราปลูกไว้แบบนี้ก็เวลาเราขุดไปกินแล้วทีนี้เราก็เอาเง่าเขาเขาฝังไว้ ก็จะอยู่แบบนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะเราก็จะได้มีกระชายกินอยู่อย่างนี้ค่ะ เอา ลงไป สำเร็จ นี่ค่ะ บริเวณนี้ <laughs> ปลูกกระชายแดง กระชายแดงกระชายเหลืองค่ะ เนี่ยค่ะ พื้นที่เล็กน้อยข้างรั้ว เนี่ยค่ะ ข้างรั้ว ปลูก กระชายแดง ปลูกพริก ปลูกมะเขือ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นมะระขี้นกยักษ์ จ้า วันนี้ป้าบัวก็พาปลูกกระชายแดงเนาะก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามารับชมและก็มา เป็นกำลังใจให้ป้าบัวค่ะ คลิปสั้นคลิปยาวก็ชมคลิปป้า อ่า จนจบค่ะ ป้าก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝนตกลงมาเป็นฝนแรก จะทำให้เราเป็นหวัดเป็นไอ แล้วก็ยุงลายเยอะมากๆ ระวังจะเป็นไข้เลือดออกเลือดออก ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ